มันเห็นชัดเจนมากๆเลยก็คือน้ำหนักเบามากเบากว่า
ครับ
full sus คันอื่นที่ขี่มา
ครับและตอนนี้ฮะเรามาพบกับเจ้าของรถคันนี้ดีกว่าครับกับพี่อู๋ครับสวัสดีครับพี่อู๋ครับฮะครับพี่อู๋ครับเจ้าของ
สวัสดีครับน้องเม้งครับ
Spark นะครับ
ครับ
เก้าร้อย อาร์ ซี Supersonic Limited Edition คันนี้ครับพี่อู๋ครับ
ครับ ครับ
สั้นๆเลยดีกว่าครับพี่อู๋ครับปั่น Supersonic คันนี้เนี่ยพี่อู๋รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเหรอมันก็โอ้จริงๆมันมันจะแบบตอบให้สั้นๆมันยากนะเพราะว่ามีเรื่องที่
ครับ
ที่ความรู้สึกที่แตกต่างจากเดิมอ่ะเยอะ
อืม
นะครับอย่างเช่นว่าเอ่อ
งั้นเดี๋ยว
ที่ที่เป็นจุดเด่นเลย
งั้นเดี๋ยวผมเริ่มจากเนี่ยแรกปิ๊งที่พี่อู๋ได้เห็นก่อนดีกว่าครับอ่าย้อนไปตรงนั้นแรกปิ๊งที่พี่อู๋
อ่า แรกแรกปิ๊งเอาแบบจริงๆนะ
ครับ
ปิ๊งอะครับปิ๊งสี
ครับ
เพราะพี่พี่ยอมรับตรงๆก็คือว่าตอนแรกเนี่ย ยังไม่เห็นในสนามแข่ง
ครับ
ยังไม่ได้สนใจว่าจะเป็นสนามแข่งแต่เห็นอยู่ในแคตตาล็อกว่า สีมันมีเหลื่อมมีอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากมันมันแตกต่างจากสกอตทั่วๆไป
ครับ
นะครับที่เคยขี่
ครับ
หลังจากนั้นก็พอมันมาศึกษาเป็นไอ วัสดุที่ใช้ อ่า เอช เอ็ม เอฟ
เอส แอล
เอส แอล
ครับ
เอช เอ็ม เอ็กซ์ เอส แอล นะครับตัว X อ่ะนะ
อ่า เอช เอ็ม เอ็กซ์
อ่า X เอสแอล
เอส แอล
นะครับ
ครับ
แล้วพอเราไปอ่านอ่านดูเขาบอกว่ามันใช้อย่างที่น้องเม้งบอกคือมันเป็นนาโนเทคโนโลยีซึ่งทำให้
ครับ
เฟรมตัวนี้มีน้ำหนักเบามากนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวพี่เองเนี่ยขี่จักรยาน full sus เนี่ย cross country full sus มา สี่คันแล้ว
ครับ
คันนี้เป็นคันที่สี่นะครับ
ครับ
ก็ เราก็เราก็ขี่แล้วเราก็ติดใจใน full sus
ครับ
นะครับพอมาเจอคันนี้
อันนี้คือแรกปิ๊งยังไม่ได้ขี่ถูกไหมฮะแค่แบบได้ได้เห็นได้สัมผัสก่อนถูกไหมฮะ
ยังยังคือ คือเราเราไปอ่านดูว่าเฟรมตัวนี้
ครับ
รวมเฟรมกับโช้คเนี่ยรวมก็ ถ้าจำไม่ผิดนะครับพันเจ็ดร้อย พันเจ็ดร้อยกรัม
ครับ
หนึ่งกิโลกับ เจ็ดขีดกับแปดขีดนะครับ
ครับ
เราก็โอ้โห มันเบาอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับแล้วก็
ครับ
ทีนี้ พอ เราก็อยากลองอ่ะอยากลองว่ามันเบาจริงๆนะครับแล้วก็แต่พอมาดูจริงๆรายละเอียดเนี่ยเขาให้เพิ่มอย่างอื่นมาด้วยซึ่ง
ครับ อืม
เดี๋ยวต้องต้องมานั่งดูอีกทีว่าอ่ามัน
ที่เมื่อกี้ผมได้รีวิวให้กับท่านผู้ชมไปว่ามีของติดรถมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว
ใช่ใช่ใช่ซึ่งมันเป็นยังไง
โช้ค
อืม
หน้าโช้คหลังตัว
ครับ
ก้านเบรกแล้วก็ตัวเบรกที่ติดมากับรถฮะแล้วก็มีในส่วนของแฮนด์
ครับ ครับ
integrate ด้วยเบาะด้วยหลักอานด้วยที่เป็นแบบคาร์บอนตัวท็อปหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
พอพี่อู๋ประกอบเนี่ยพี่อู๋ประกอบสเปคประมาณไหนครับรีวิวให้กับท่านผู้ชมดูนิดนึง
อันนี้อันนี้จะเรียนจริงๆก็คือว่าเราย้ายของ
ครับ
เดิมดั้งเดิมเนี่ยพี่ขี่ สเกล เก้าร้อย อาร์ ซี
ครับ
Nino Edition
อ๋อ ตัวสีแดงป่ะฮะหรือสีเงิน
ขาว ขาวดำ
อ๋อตัวขาวดำ
ขาวขาว ขาวดำ
ครับปีของ
ขาวดำเขียวปีสิบเก้า
ปีสิบเก้า
ครับ
ก็คือย้ายอะไหล่ตัวท็อปตัวนั้นมาใส่ในตัวนี้เลย
ทั้งหมดอ่านะครับ
ครับ ตอนนั้นน่ะ
นะครับก็
H ตัว Nino เนี่ยมันเป็น เอช เอ็ม เอ็กซ์ ธรรมดาใช่ไหมฮะ
ใช่
feeling ก็ถือว่าดีแล้วใช่ไหมครับพี่ตอน
ก็ตอนตัวตัวในในตัวสเกลตัวนั้นนะถูกใจอะไรตอนนั้นถูกใจความนุ่ม
ครับ
เพราะเราไม่ได้คือพี่ไม่ใช่นักแข่งขี่แบบสมัครเล่นนะครับ
ครับ ครับ
แต่เราขี่อยู่ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยเราก็ขี่ได้ทั้งจังหวัด
ครับ
คือไม่ต้อง full sus เลยก็ได้มันนุ่มมันนุ่มคือมันรองรับให้เราได้หมดเลย
ครับ อันนั้นเป็นสเกลถูกไหมเป็น hardtail
สเกลใช่เป็น hardtail แต่คือเอาอยู่อ่ะไม่สะท้านไม่กระเด้งกระดอนนะครับ
ครับ ครับ ก็เลยย้ายอะไหล่จาก hardtail ตอนนั้นมาใส่ full sus คันนี้
อ่าแต่ทำไมถึงถึงต้องต้องเป็น full sus ก็คือว่าพอเราขี่สนามบ้านเราบ่อยๆมันก็เบื่อเราก็อยากจะไปจังหวัดข้างเคียงอยากจะไป
ครับ อืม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 
ที่อื่นอะไรเงี้ยก็เลยแล้วตอนนั้นมี full sus คันอื่นอยู่แล้วก็เลยบอกว่าอยากจะได้
ครับ
full sus Scott
อืมครับ
นะครับก็
ไปให้สุด
ไปให้สุด <laughs> เสร็จแล้วก็ก็เลยมาไปสบตากับคันนี้
ครับ ครับ ใช่เพราะ
ถูกตาถูกใจพอดี
ต้องบอกท่านคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า full sus คันนี้มันไม่ได้ full sus ธรรมดา เพราะมันสุดของ range ของสกอตที่มีแล้วคือมันเป็น full sus ตัว
อืม
limited ตัวที่เป็นคาร์บอนตัวท็อปที่สุดอะไหล่ก็เป็นตัวท็อปหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับพี่อยู่ก็เลยย้ายอะไหล่จากสเกลที่เป็น hardtail มาใส่
ย้ายอะไร
full sus ที่เป็น
อะไรหลักๆก็คือ groupset นะครับ groupset ก็เป็น
full sus ครับ
เอ เอ็กซ์ เอส เป็น Slam Eagle เอ เอ็กซ์ เอส นะครับก็เป็นตัวไฟฟ้านะครับ
ครับ ครับ
ไอ้ที่เป็นเฟืองสีลุ้งนะครับโซ่ลุ้งแล้วก็ล้อก็จะเป็น
ครับ
Slam Dice หกสิบเป็นล้อ
ครับ
V อยู่นะครับ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วก็มีแค่นี้แหละครับที่ย้ายมานอกนั้นมันมาให้มาหมดแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็คือใส่แค่ล้อ
ก็ก็คือ หลักๆล้อกับชุดขับแค่นั้นเอง
ล้อกับชุดขับนิดเดียว
นะครับแล้วก็จานเบรก
นะครับ ใช่ครับ
จานเบรกเพราะว่าคาลิเปอร์เขาให้มาแล้ว
ใช่ครับ
อ่าไอ้ shifter อะไรไอ้ไอ้ตัวเบรกเลเวอร์เบรกมือเบรกอะไรก็ให้มาหมดแล้ว
ใช่ก้านเบรกให้มาหมดแล้วครับ พี่ก็แค่เอาตัวก้านเบรกก้านก้านก้านของ
นะครับ เบาะ เบาะหลักอานเบรกคาลิเปอร์มาหมดแล้วที่เหลือก็เอาชุดขับมาเสียบแล้วก็เอาล้อมาเสียบก็ย้ายภายในครึ่งชั่วโมงครับ
ใช่ครับ ครับ
เสร็จเลย
อ่า หลังจากย้ายอะไหล่มาเสร็จปุ๊บเนี่ย พี่อู๋ได้รู้จับรถยกขึ้นมารู้สึกความต่างไหมฮะ
เบามากเบาจริง
ถ้าเทียบกับ full sus
มันมันมันตอนเปิดกล่องมันเบามากอยู่แล้วนะยังดูในคลิปในในไม่รู้มีคลิปอ่ะหรือมีในภาพโอ้โหมันเปิดมานี่มัน
คันอื่น ครับ
ยังไม่ได้ใส่โช้คหน้าใส่โช้คกะมีมีโช้คกะมามันก็วิวเลย
ใช่
เบาจริง
ใช่ครับ คือน้องที่เป็นเอ่อขนส่งอะครับที่ที่ดูแลเรื่องสต็อกเนี่ย
อืม
พอยกเฟรมคันเนี้ย
อืม
ตอนแรกบอกว่าเป็นเฟรม full sus
อืม
อ่า ไปส่งร้านพี่อู๋หน่อยอะไรเงี้ยเขานึกว่ามันจะหนัก เพราะว่า full sus ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่น้องเขาทำขนส่งมาเนี่ยเขาบอกโอ้มันหนักเฮ้ยคันนี้แบบพี่มันมันเบาแปลกๆนะอะไรเงี้ยบอกว่ามันต้องเบาอยู่แล้วครับน้องเพราะมันคือคาร์บอนตัวท็อป
อ่า ครับ อ่ามันมาแปลกจริง อืม
เออนี่คือขนาดขนาดกล่องนะฮะคนที่ยกกล่องทุกวันไปเพื่อไปส่งของเนี่ยเขาบอกว่ามันเบาแปลกๆเลยเนี่ยมันก็ให้ถึงความชัดเจนของตัวอ่าวัสดุคาร์บอน เอชเอ็มเอ็กซ์ว่ามันเบาจริง
ครับครับก็ แล้วก็ ที่มันโดดเด่นจริงๆก็คือว่ามันเป็นเซตจริงๆเป็น frame set ก็คือว่า
มาทั้งเซ็ต
มาทั้งเซตแล้วก็สีเสือก็มาทั้งเซตนะครับก็
ครับ
จะเห็นได้ว่า สีโช้ค
ครับ
เป็นซิด นะครับ Ultimate
RockShox SID Ultimate
RockShox และอันนี้เป็นตัวพิเศษจริงๆก็คือว่า เป็นโช้ครุ่นใหม่ของ RockShox จริงๆนะครับก็คือเป็น
ครับ
เป็นโช้ค Cross Country ที่ยุบหนึ่งร้อยสิบ
ครับ ซึ่ง
น่าจะเป็นตัวแรกในประเทศไทยนะ
ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าไส้ในเป็น
และแกนสามสิบสี่
ครับไส้ในที่เป็นโช้คด้านในอะครับที่เราไม่เห็นเนี่ยเป็นสเปคที่นีโน่ request ว่าอยากได้แบบนี้
เนี่ย แกนเนี่ยนะครับเป็นแกน trail enduro นะครับอันนี้
ครับ
เลอะนิดหน่อย นะครับ
ฮะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้พี่อู๋ได้เอาไปลองปั่นแล้วซึ่งเรากำลังจะรีวิวต่อไปว่าพี่อู๋ครับ
ปั่นมาแล้วนะครับ ล้มมาแล้วด้วย
อ่า
<laughs> ล้มกลิ้งมาแล้วตัวนี้จะเป็นแกนสามสิบสี่คือแกนแกนเดียวกับพวกกลุ่ม trail enduro
ครับ
ความอ้วนแต่ยุบอ่ะ
ร้อยสิบ
หนึ่งร้อยสิบซึ่งจริงๆรถคอร์สทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นยุบร้อย
ครับ
ซึ่งผมคิดว่า
สิบมิลลิเมตรมันมีมันมีผลขนาดไหนครับพี่อู๋ครับ
มีผล มีผลแน่นอนครับเพราะว่า สำหรับผมเนี่ยในทางเทคนิคผมไม่ทราบนะครับว่ามันจะมีผลอย่างไรบ้างแต่มันมันเพิ่ม
ครับ
แรงแรงดูด
ซุป
อ่าแล้วก็ดูดนะครับดูดก็คือ
ครับ
มันไม่ มันไม่ยันกลับ
อืม
ผมว่าเพราะว่ามันสามารถยันกลับได้เบาลงไปอีก
ครับถ้า
มันก็จะเพิ่มความนุ่มนวล
ถ้าเป็นแบบโช้คแบบร้อยเอ่อร้อยหนึ่งทั่วทั่วไปมันก็จะตึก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 อย่างนี้เลยฮะแต่อันนี้มันแบบตึกตึก
อ่าอ่าอ่า อ่ามันมัน
ตึก นะฮะ ช่วยเขาเรียกว่าอะไรช่วยซับแรง
คือ
ได้เพิ่มขึ้นอีก step หนึ่ง
คือ โดยเฉพาะการ การการลงบันได
ครับ
ลงบันไดหินบันไดรากไม้
ครับ
นะครับที่ลงมาอย่างเงี้ยมันมันเป็นลักษณะเป็นบันไดตามทางธรรมชาติเนี่ยอันเนี้ย คือรู้สึกได้เลยว่ามันซับให้เราได้ดี
ครับพี่
นะครับแล้วก็เมื่อประกอบกับ Hand Integrate Hand Integrate ตัวเนี้ย
แฮนด์ดอป
ถ้าถ้ามีโอกาสนะครับจะดูเวลาเราขี่เนี่ย หรือเราขย่มหรือเราลงแรงไปที่แฮนด์แฮนด์จะกระพือได้
ครับมีความให้ตัวได้เล็กน้อย
ใช่แฮนด์ตัวเนี้ยนะครับเป็น
ครับ
ซึ่งผมก็ขี่มาสามแฮนด์ละ
ครับ
แฮนด์รุ่นเนี้ย นะครับขี่ ขี่ตามตามความยาว stem อ่ะก็ซื้อมาขี่มาลองอ่ะนะครับก็ก็เป็น
ครับ
โอ้โหเป็นความลงตัวที่ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ที่ขี่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เห็นอย่างชัดเจนคือทรงขี่
ครับ
ทรงขี่เนี่ยทีแรก
องศาในการนั่งขี่
ทีแรกซื้อซื้อเฟรมตัวนี้มาประกอบเสร็จเนี่ยนะครับธรรมดาผมขี่เสือภูเขาเนี่ย ไซส์ M
ครับ
ไซส์ M ก็สิบเจ็ดอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ผมจะต้องเติม stem ไปร้อย นะครับ stem เนี่ย stem จะต้องเป็นร้อยเก้าสิบหรือร้อยนะครับแฮนด์สักเจ็ดร้อยยี่สิบ
ครับ อืมอืมเพิ่มเพิ่มระยะอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยแฮนด์กว้างอ่าแฮนด์กว้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
คือด้วยด้วยขนาดร่างกายที่เราถนัดเนี่ย
ครับ
นะครับ
แต่คันนี้
แต่คันนี้
ครับ
stem มาเจ็ดสิบนะครับแต่ด้วยท่าขี่เนี่ยมันยกหน้านิดนึง
ครับ
แล้วก็แต่ไม่ไม่ได้ทำให้หงายหลังนะเพราะว่าขี่มาแล้วแล้วก็ลองแหวนด้วยนะครับเพราะธรรมดาผมขี่ต่ำ
ครับ
คันนี้จะขี่ลักษณะเป็นตัวตั้งได้ดี
ครับ เพราะว่าแฮนด์แฮนด์มันช่วยในตรงนั้นองศาตรงนั้นด้วยถูกไหมครับพี่
มัน อ่า นะฮะแล้วก็มันลงตัวกับไอไอโช้คร้อยสิบอะ
ครับ
ที่สูงกว่าเดิมแล้วก็น้ำหนักตัวเราอะจะลงไปอยู่ท้ายเยอะ
เยื้องท้าย
อ่าเยื้องท้ายนะครับก็คือเวลาขึ้นเวลาลงเขาลงทางดิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นมาก
ครับ ครับ คือสกอตเนี่ยเขาจะออกแบบโดยธรรมชาติให้แบบมีความเยื้องท้ายอยู่เล็กๆเพื่อให้มัน
อืม
control ได้ดีและ
ใช่และการทรงตัวมันจะดีมาก
และ แล้วมันจะสะมันจะช่วยแบบอ่าเขาเรียกนะสถานแรงครับของของของตัวหลักอานเนี่ยช่วยซับออกไปหมดอยู่แล้ว
ใช่ แล้วจะรู้สึกว่าจากโดยทั่วไปเสือภูเขาเนี่ยที่ขี่แบบเชิงดั้งเดิมหรือในระดับโปรเขาขี่นะครับ
แข่งขันอ่าครับ
เขาก็จะขี่แบบทิ่มเลย
ครับ
คนที่ขี่แข็งแรงมากๆเนี่ยเขาจะทิ่ม stem เนี่ยลบสามสิบ สี่สิบในระดับโลกนะครับ
อืมครับ
เราก็เราก็รู้สึกว่าเราก็จะพยายามขี่แบบนั้นมาก่อน
ครับ
พี่จะขี่ stem ลบยี่สิบห้าลบสิบเจ็ดอะไรอย่างงี้มาก่อนใช่ไหม
เอาเพื่อหักลงไปอย่างนี้
อ่าคือคือคือเน้นหน้าทิ่มแล้วก็ขี่แต่พอมาขี่ตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปทิ่มเนื่องจากทรงขี่เนี่ยก็ไม่รู้มันออกแบบเขาออกแบบมายังไงนะครับก็คือทำให้ทรงขี่เราอะสบายแล้วก็สามารถแล้วขึ้นทางชันเนี่ยขึ้นชันจริงๆก็ขึ้นไม่ยากด้วย
ครับ อืม ชันอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ก็ก็กระโดดขึ้นตุ๊บขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นได้นะครับ
ครับ อย่างที่ผมเรียนให้เรียนให้กับคุณผู้ชมได้ฟังนะครับ แล้วก็เล่าให้ผู้อู๋ฟังอีกทีนึงว่ามันเป็น request ที่นีโน่ได้ออกแบบร่วมกับในนี้ใช่ครับ
ใช่มันกำลังดีอ่ะมันกำลังดีนะครับ
เป็นองศาที่หนึ่งนีโน่บอกว่าหนึ่งผมต้องนั่งสบาย
อ่าต้องสบาย
และผมต้องมี performance ในการปั่น
ใช่
อ่า มันก็เลยตอบโจทย์ได้ทั้งใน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 เรื่องของการนั่งที่สบาย องศาการขี่ที่สบาย
ใช่
และยังตอบโจทย์เรื่องการ performance ถ้าเกิดพี่ต้องการแบบลงเนินแบบรวดเร็ว หรือว่าจะขึ้นเนินที่แบบต้องต้องใช้
ใช่
performance ในการขึ้น
ใช่
มันตอบโจทย์ตรงนี้ถูกไหมครับพี่อู๋
แล้วก็สำคัญก็คือว่าการออกแบบรถ full sus อ่ะที่มีโช้คโช้คกลางเนี่ยนะครับ
ครับ
มันต้องเผื่อระยะแสก
ครับ
ไม่ให้เวลานั่งไปแล้วยุบแล้วหน้าแหงน
อ่าครับ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเฟรมที่เขาออกแบบมาเนี่ยจะไม่เหมือนหางแข็งเขาต้องเผื่อว่าเมื่อคุณนั่งไปแล้วหน้าต้องไม่แหงน
ครับ ครับ
เมื่อมีระยะแสกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ๋อ อีกจุดหนึ่งครับพี่อู๋ครับ ของจุดเด่นของ Scott Spark ที่เมื่อกี้ผมพูดรีวิวไปเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงมันเลยคือ
อืม
ระบบ twin lock ครับ
อืมอืมอืม
นะครับก็คือเป็นการที่เลือกเลือกได้ว่าจะล็อกโช้คแบบล็อกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อปั่นทางราบหรือจะล็อกแค่ครึ่งนึงสำหรับทางที่เป็นแบบ
อ่า อ่าล็อกเอา อ่า
เอ็กซ์ ซี เล็กๆแล้วก็เป็นแบบเปิดโช้คเลย
อ่าครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ
โดดสำหรับอ่าสำหรับ
Softail โดดอ่าเงี้ยครับ พี่อู๋ได้ใช้ตัว twin lock ตรงนี้
ใช้ประจำครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ก็ อ่า ส่วนใหญ่เวลาขึ้นเนินก็อาจจะ ถ้าถ้าขี่ทางเรียบธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ล็อกเต็ม
ครับ
โช้คหน้าก็จะให้ตัวนิดเดียว
ครับ
โช้คหลังก็จะให้ตัวอีกประมาณสัก
มัน
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
มันล็อกพร้อมกันทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ
อ่าครับ อ่าส่วน ก็จะเวลาปั่นขึ้นเนินทางเรียบทางลูกรังที่ต้องเป็นเนินเนี่ยเราก็ล็อกเลยรถมันก็ stiff ทั้งคัน
ครับ ครับ ใช่ เหมือนเป็นรถ hardtail เลยครับ
อ่ารถ hardtail เลยครับก็จะก็ stiff ขึ้นไปเลยก็มันก็จะมีรีโมทอยู่ทางมือซ้ายอะนะฮะ
ครับ
แล้วก็กด อ่าแต่ถ้าเป็นทางขรุขระปั่นในทุ่งนาปั่นในอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกดไว้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้า
อืม
จังหวะลงเนี่ยเราก็เปิดหมด
ครับ
เปิดให้มันยุบเต็มที่เลยอะไรเงี้ยมันก็ซับ
แล้ว feeling ในตอนตอนการใช้งานที่มันต้องใช้งานต่อเนื่องกันอย่างเงี้ยครับพี่อู๋สมมติว่าเราปั่นทางลาดมาจากบ้านปุ๊บไปเจอกำลังจะเข้า track แล้วต้องกดปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยครับ
อ่าต้องกดครับ
มันสะดวกขึ้นไหมครับ
สะดวกน่าสะดวก
แล้วตอนที่พี่อู๋ทำความเร็วของของการปั่นเนี่ยครับที่แบบเจอทางที่แบบเจอสามอุปสรรคใกล้ๆกันเลย แล้วใช้ตัว Twin Lock เนี่ยมันตอบโจทย์พี่อู๋ไง
ส่วนใหญ่อะเรา เราล็อกกลางไว้
ครับ
เพราะว่าต้องยอมรับพี่ก็ยอมรับว่าไม่ได้คล่องถึงขนาดที่จะเปิดปิดเปิดปิดได้ตลอด
อ๋อ ครับ
ก็คือถ้าเข้า single track ที่จะเป็นทางที่ rolling ขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ยเราก็ล็อกกลางไว้เลย
ครับ อืมครับพี่
หรือไม่ก็ถ้าเราเราจะต้องอ่าเห็นว่าเราต้องลงเยอะๆ เปิดเลยเปิดไปเลยเปิดรอไว้เลยครับก็เข้า
ครับ แค่คลิกเดียวเท่านั้น
อ่าเปิด
ใช่ไหมฮะ
เปิดไปรอแล้วมันก็ลงไปปุ๊บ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 
อืม
นะครับ ซึ่ง ขี่ full sus เนี่ยมันดีอย่างครับ รถมันจะซับให้หมด
ครับ
สมมุติว่าเราลงมาเนี่ยบางจังหวะเนี่ย ถ้าขี่ hardtail อาจจะถูกดีดตกรถ
ครับ
คือตูดกระเด้ง เพราะเราอาจจะ ขี่ไม่ได้เหมือนโปรซับไม่ได้หัวเข่าซับได้ไม่ดีเหมือนโปรการให้ตัวอะไรก็ไม่อ่า
ปั้งลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ full sus
มัน ซึ่งประกอบประสบการณ์กับตัวเนี่ย ก็ล้มมีบ่อยล้มแบบตีลังกาลงเนินมาแล้วก็กระแทกปึ้งแล้วหลังดีดเนี่ย นะครับขี่คันเก่าเนี่ยเมื่อเมื่อปลายปีแล้วก็ยัง
อืมครับ
เนี่ยตีลังกามาเนี่ยนะครับก็เยอะเลยเนี้ยนะครับ
ครับ
ก็เพราะขี่หางแข็งแล้วก็ลงไหลมาแบบกระแทกกระแทกลงมาเนี่ย
อืมสถาน
มันพลาด มันพลาด
อืม ครับ แล้วพอเปลี่ยนเป็น full sus ครับ feeling
full sus เนี่ยเห็นได้เลยครับกิ่งไม้จะใหญ่อะไรเนี่ยมันล้อหลังมันจะจับให้ มันจะไม่ดีด
ครับ ครับ
มันจะไม่ดีดก้นขึ้นมานะครับ
ครับ อืมอืมก็เหมือนกับที่ผมรีวิวบอกไปฮะว่าตัว
อืม
Spark คันนี้เนี่ยมัน ออกแบบหางหลังมาใหม่เพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นหางหลังแบบ ขึ้นลงอิสระซับแรงแบบอิสระนะครับแล้วก็ส่งแรงไปที่โช้คเพื่อสถานสถานแรงกดนะครับ
อืม อืม รับแรงสะท้าน
รับแรงสถาน
ครับ
นะครับ ไม่ให้ไปถึง คือให้ไปถึงนักปั่นเนี่ยน้อยมากๆนะครับ
ใช่ใช่
แต่ยังคงไว้ซึ่งความ stiff นะฮะเวลาแรงที่คุณกดลงเพื่อเพื่อจะออกแรงออกแรงปั่นเพื่อให้ไปทำความเร็วเนี่ย แรงมันถูกส่งไปที่ลุ่มบันไดอย่างเต็มประสิทธิภาพแต่แรงที่ถูกกระแทกขึ้นมาเนี่ยมันถูกสถานซับหมดนะฮะออกไปหมดทำให้นักปั่นได้ความสบายและยังคงไว้ซึ่ง
ครับ อืม
performance นี่แหละครับ จักรยานที่ตอบโจทย์นักปั่นทุกมิติเลย และเป็น่ที่สุดของตัวท็อปนะครับของห่วงโซ่จักรยานเสือภูเขา
ใช
Cross Country นะครับ
อ่า
Scott Spark เก้าร้อย อาร์ ซี Super Sonic Limited Edition โอ้โห ชื่อยาวมาก
ชื่อยาวมาก
ต้องต้องท่องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ก็เรียกสั้นๆ Supersonic เลยครับเนี่ยมันจะเป็น Supersonic
นี่เป็น Spark Super Sonic นะครับผม
อ่า Spark Supersonic
นะฮะที่บอกเลยว่านี่คือหนึ่งในสองเฟรมในเมืองไทยเท่านั้นนะฮะที่จักรยานมวลซูนนะครับอ๋อจักรยาน
ครับ จักรยานม่วนซื่น
ม่วนซื่นนะครับผมนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้จักรยานสกอตนะครับไม่ว่าจะเป็น full sus หรือว่าจะเป็นเอ่อ hardtail นะครับผมก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับที่เอ่อ Khcycle Shop หรือว่าที่จักรยานม่วนซื่นนะครับพี่อู๋ครับฝากเบอร์จักรยานม่วนซื่นให้กับท่านคุณผู้ชมนิดนึงครับพี่ครับ
ครับ ครับก็อยู่ในเป็นเพจนะครับ Facebook Fanpage จักรยานม่วนม่วนชื่อม่วนซื่นม่วนซื่นซอโซ่นะครับ
ม่วนซื่นครับ ครับ
ตอนนี้เรามีสองสาขาก็มีที่นครพนมแล้วก็มีที่ปากเกร็ด
ครับ
นะครับ
สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ไหนครับพี่อู๋ครับ
มาที่ผมเลย ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สี่สามเก้า หกศูนย์สองห้า
ศูนย์ แปด หนึ่ง
สี่สาม
สี่สาม เก้าหกศูนย์
หกศูนย์สองห้าครับผม
สองห้านะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์มาให้ปุ๊บนี่ฮะศูนย์
ครับนะ
แปด หนึ่งตรงนี้เลยนะครับก็ถ้าท่านสนใจนะครับก็สอบถามได้เลยนะครับที่ร้านจักรยานม่วนซื่นนะครับผมนะหรือที่
นะฮะ นะครับ
Khcycle Shop นะครับขอทิ้งเบอร์ให้นิดนึงครับ
ครับ
ของ Khcycle Shop จะเป็น ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก นะครับแล้วก็ที่จักรยานม่วนซื่นจะเป็นเบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งสี่สามเก้า หกศูนย์สองห้า
นะครับผมนะฮะเบอร์ขึ้นอยู่นี้ละปุ๊บนะครับก็ยังไงต้องขอขอบคุณพี่โอมากเลยครับที่วันนี้
อืม ครับครับยินดีครับ
หิ้วจักรยานมาจากนครพนมมาให้เรารีวิวกันที่กรุงเทพเลยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาแวะชมนะครับของ Khcycle Shortcut Review ในวันนี้ซึ่งวันนี้เป็นรีวิวที่ค่อนข้างยาวนิดนึงแต่ว่าบอกเลยว่าเรามีทั้ง performance รถที่จากประสบการณ์ผู้ปั่นจริงนะฮะแล้วก็รีวิวรถในส่วนของอะไหล่ต่างๆนะครับซึ่งต้องติดตามกันตอนต่อไปว่าเราจะไปรีวิวกันยังไงในที่ไหนต่อไปนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีนะครับอยู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ